ทุกคนวันนี้มาเจอกับรถก่อสร้างจิ๋วกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ เราจะมาช่วยรถบดขึ้นมาจาก ติดลมตรงนี้นะคะ นี่มาทุกคันเลยปืน รถเกรด grader แล้วก็ ดัมนะคะ นี่รวมถึงแบ็คโฮรถ แม็คโครของเรามาช่วยกันแล้วนะคะเอา ข้าจะขุดดินก่อนเราก็จะเกลี่ยข้างๆออกก่อนโอ้โหนี่ นี่ ไปดิเอาข้างๆออกก่อนให้หมด โอ้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้แล้วมันเล็กเกินไปอ่ะ ใกล้ๆ เดี๋ยวเรา ปูนขุดออกกันนะ ล้อหน้าล้อหน้า เราจะลองสตาร์ทรถได้ปืนปืดปีกปีก ค่อยๆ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 ยังช่วยดันหน่อยจูดจูด จูดจูด นี่ได้แล้วนะคะทุกคน นี่ต้องขึ้นท้ายกระบะแล้ว นี่ ไม่ใช่ท้ายกระบะนี่คือลายรถดำนะจ๊ะ นี่เก่งมากเลยทุกคนที่ช่วยกันนี่ว้าวว้าวว้าว เฮ้ โอ้เดี๋ยวเกรดตรงนี้มาใส่ตรงดินมาใส่ถนมถมก่อน จะได้ไม่มีใครมาติดลมอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหน เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย